สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับครูแนนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านคะ รู้ไหมเอ่ย ยังไม่รู้กันใช่ไหมคะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านเนี่ย จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน เป็นมิตรกันนะคะ แล้วจะได้สนิทสนมกับเพื่อนบ้าน เวลามีปัญหาเนี่ย จะได้ช่วยกันแก้ไขได้นะคะ เราจึงจะต้องมีการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนั่นเอง แต่การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน มีกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆ ทราบไหมคะ ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ อย่างเช่น การทำอาหารร่วมกัน การทำอาหารร่วมกัน อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ อาจจะทำปิ้งย่างด้วยกัน ทำบาร์บีคิวด้วยกันนะคะ พอทำเสร็จแล้วกิจกรรมที่ 2 ก็คือ การรับประทานอาหารร่วมกันนั่นเองนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ของบ้านเรากับเพื่อนบ้านเนี่ยกระชับมากขึ้นนะคะ สนิทกันมากขึ้น กิจกรรมที่ 3 นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายร่วมกันนะคะ อาจจะพากันไปเดินเล่นไปวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะก็ได้นะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมสุดท้ายจะเป็นการไปเที่ยวร่วมกันกับเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ อย่างเช่นวันหยุดนี้ ชวนกันไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวสวน ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นเนาะ เวลามีปัญหาจะได้ช่วยกันแก้ไขได้นะคะ ในวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย